วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะครับ พาน้องก้าวมารพสตตำบลท่าวังทอง นี่ครับเขาก็จะมีการกั้นนะครับ เพื่อไม่ให้คนเนี่ยแออัดนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการในการเข้าใช้บริการเนี่ย ดูเป็นระเบียบนะฮะอ้าวสำหรับคนป่วยวันนี้ไปนั่งในศาลาครับ เดี๋ยวรอคุณหมอคุณหมอจะออกมาตรวจนะฮะ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยโอ้ตอนนี้คนเยอะมาก มีน้องก้าว
ไม่เยอะไม่เยอะ
คนเดียว <laughs> มีน้องก้าวคนเดียวนะครับอ่ามีน้องก้าวคนเดียวน้องก้าวนั่งรอหมอครับ เดี๋ยวคุณหมอออกมา เดี๋ยวคุณหมอออกมานะครับ พอตรวจเสร็จ
พ่ออย่างนะ
ก็เข้าไปรับยาที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมพกถุงผ้ามาด้วยนะฮะที่นี่เป็นรพสตตำบลท่าวังทอง นี่น้องก้าวก็นั่งรอตรวจนะครับ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังแพร่ระบาดอยู่ วันนี้คนเยอะไหมครับน้องก้าว
น้อย
น้อยนะฮะอุ้ยมีกี่คนครับ มีกี่คน ทั้งศาลามี
ที่หนึ่งสองสาม
อ๋อ มีน้องก้าวหนึ่ง มีพ่อหนึ่ง
พ่อด้วยสิ
<laughs> โอเค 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 พอแล้วครับสวัสดีครับ